การเมืองของท่านทักษิณคือแกจะเอาประโยชน์เฉพาะหน้าตลอดเขาเรียกว่าคนอย่างนี้คือคว่ำก็กินหงายก็กิน เหรียญปันแปรนี่ออกหัวก็กินออกก้อยก็กินคือกินทุกทาง
ใช่ครับ
ใช่
ถ้าแกเล่นไฮโลอย่าไปเล่นกับแกนะครับเพราะแกเปิดถ้วย
ไม่มี <laughs> เพราะว่าคือแกเป็นนักการเมืองที่ไม่มีคำสัตย์ไม่มีวาจาสัตย์ ผลประโยชน์ ตกลงสุดท้ายเท่านั้นแกถึง ว่านั่นน่ะคือข้อตกลงจริง
<laughs> ใช่
แกทิ้งทุกคนนะครับดูสิครับคนมาตายเพราะแก มาเสียชีวิตเพราะแก บาดเจ็บเสียชีวิต แต่บทที่แกจะเลิกแกเลิกเลย
ใช่ครับ
พอพอถึงพอถึงบทจะเลี้ยวเลี้ยวเลยไม่ได้สนใจว่าใครตายให้ใครมาเสียสละให้ใครมาบาดเจ็บให้
อ่า เออ ครับ อืม
ไม่สนใจสิ่งที่พูดมาทั้งหมด พอตัวเองได้ประโยชน์เอาเลย